ือได้เขียนโมนสระบ้นสร้างเพื่อเชกามีปัญหาด้านสุขภาพเป็นโรคไตครับพ่อยังครับพ่ออาชีพราชการมีรถน้งมาสองเคื่อนยังมีรถด้วยล้วมรถด้วยใช่เพราะว่าข้าไปดีขึ้นข้าไหาเป็นไงเปนดีขึ้นวรีนาครับไปของ ไปได้ก้านอ่ครับพ่อกินมะเดืนะครับอันนี้กินมะสามเล้วพ่อเป็นไตน้ำแวต้องอกงก็นฟออายเดือนละแค่ปีสามปีพ่อฟอมาสามปีแล้วครับอแล้วตอนนี้เหลือแค่อาทิตย์ละสองครั้งแต่ว่าผมไม่ทราบพราวลาหาได้ฟอกไตแล้วอาทิตย์ลสามครั้งเนี่ย มันจะยากที่จะลดลงนะเพราะว่าโอกาสที่จะได้ได้ลดลงไปเรื่อยๆจะดีมีมีครับโอ้เนาะนี่หลายคนพ่อมันใจครับมาฆ่าห้อยได้กันไหนครับคือกินแล้วมันดีขึ้นนะครับบำรุงร่างกายมันมีทุกอย่างแหละมันใจว่าว่าตัวนี้สิ้นซ่อยเพ่อหยุดการพ่อมันใจไรัก ค่อยกินกาตัวนี้ครับนาดิกาคับเทอดเนาะเล็กไหมคะกินกล้เจิกับฝานึ่งล้มเจิกสองฝานกินที่กินนะข่อยกินเป็นผสมครับผสมผสมแบบไดครับพ่อผสมไอ้นี่สองแผงกับไส้นี่ขวดหนึ่งโอ้ส้ทั้งสแผงแกใส่แกใส่ทีเหลือที่เหลือกนีเกาหมดแล้ว ข้าวเย็นเป็นปูนใส่ในขวดเพิ่ณกินกระตูนน้ำเนาวเย็นอยู่ในเรือเรือกินกระเดียวไปกันเลยอ่ะเดี๋ยวนี้พ่อแข็งแรงขึ้นทำงานได้ปกติเดี๋ยวนี้หน่วยเรียนได้6กิโลย่างผู้สาวขึ้นยอดสุดยอดมันยืนยันบอกว่าพ่อเข้มแข็งแรงแมนบอกครับที่พนบอก พันเปอร์เซันปอร์เซ็นสุดยอดยอดเนาะสุยอดยอดน่าเกดช่วยปัญหาโรคไตได้เยี่ยมนะครับขอบคุณครับพ่อครับครับเ